เรียกว่าเป็นน้องเลยล่ะ เรียกว่าเป็นน้องกูนะก็รุ่นน้อง เดี๋ยวมา
อุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสพเพปุ
นัสตุมาเต ภวะ
อายัญจะโค ดาทินานินา
นิมนต์เลยครับเอายันโตเลยครับ ทับเดินในท้องนี่ เดี๋ยวหลวงปู่ปราบผมน้ำมนต์ให้ น้องน้องชายเลยครับ เอารถนะถอยรถใหม่เอาเลย ตัวเลย นิมนต์ครับนิมนต์ บอยบอยนี่นี่ เดี๋ยวหลวงปู่ผมน้ำมนต์เลยเหมาะ ผมแล้วยัง มานี่เร็วจอยมานี่
ไอ้ใหม่ใหม่ไปไหนใหม่อ่ะ
บอยมา
ผมจะถอยหลังออกไปแล้วรถได้รับส่งพระ
น้อยเดี๋ยวถอยรถมาหมดเลย เอานี่ค่ะเดี๋ยวเฉย หลวงปู่หลวงปู่นิมนต์ทางนี้เลยครับนิมนต์ด้านนี้ฮะรอบเลยครับผมน้ำมนต์ปากผมสีมงคล ฉลองกัน เออระบาดไปเลยซ้ายไปเลยโบสถ์ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย เข้ามาเลยเดี๋ยวหลวงปู่ไม่ต้องเดินไกลแค่นั้นแหละพอแล้ว
เร็วลูกแล้ว
มามาเร็วมา
ผมไม่คนนี้มันผอมๆหน่อย กูออกไปเองกูออกไปเอง
เข้ามาครับเข้ามา
กูออกไปเอง
ไปหลวงตาครับไปเลยผีร้ายผีร้ายผีเก่าให้ออกไปเลย ถึงก็ติจู
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปส่งข้าวลงไปแล้ว
อย่าสิ
ไม่ปู่มีร่างกันจะรู้ป่ะ
โอ้ย ไป ภาษาไปยัง ภาษาไปยังแกไปบ้านเขานะ
ก็มาเที่ยวตามนี้ ไปเที่ยวนี้ก็ต้องมาอะไรก็ไม่เอาหรอก
ถุงอยู่ไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาอะไร
ตรงนี้เนี่ยตอนตรงนี้แล้ว เรากินข้าวมาเลย
นี่เนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์ทวีจะอัดวีดีโอให้
อ้าวไม่กินขนมนะ อาจารย์
หมดแล้วหมดแล้ว ถ่ายหมดแล้วหมดหมดทีมันเหลือมาประมาณ
นั่นก็
เทศบาล
ไม่ได้ทำแล้ว แม่อยู่ตัวประธานเทศบาล
หรือไม่รับเราไปหาแก
ไม่
มีดมีดมีดก่อนเลยมีดหา มันทำยังไงไม่รู้อะทิมอะ
ไม่ยอมว่ะหลวย เวอร์เลย ฉันบอกแลกกันก็ได้เดี๋ยวป้าเอาหมามาให้